ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกครั้งที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์อะไรออกมาเนี่ยมันก็จะมีข้อพิรุธและข้อสังเกตอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับอย่างกับล่าสุดเนี่ยนะครับที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเอ๊ะผมก็ฟังดูว่าทำไมคุณหมอธวัชชัยโพสต์ว่าคนตายพูดไม่ได้เพราะปวดกราม เอ๊ะคนตายพูดไม่ได้เพราะปวดกรามเนี่ยมันคือภาพอะไรพอที่นี้ภาพที่ลงไปเห็นปุ๊บเนี่ยผมก็เลยมีการดูในภาพประกอบทั้งหมดนะครับที่คุณหมอธวัชชัยเนี่ยโพสต์ออกมาเป็นเป็นเป็นภาพเนี้ยเป็นภาพโครงโครงหน้านะครับแต่เป็นแบบเหมือนกับเป็นโครงเอ็กซเรย์หรือเป็นโครงกระดูกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นโครงของใครหรือเป็นไงแต่ผมคิดว่าสำหรับผมนะความคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพเอ็กซเรย์ของน้องหรือเปล่าของน้องแตงโมหรือเปล่าอันนี้คือยังไม่ฟันธงนะครับเพราะว่าคุณหมอธวัชชัยโพสต์ออกมาเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจแต่ก็คือเอาตามที่คุณหมอโพสต์มาก่อนซึ่งผมก็มาดูภาพทั้งหมดแล้วเอ๊ะมันมีความผิดปกติตรงไหนอะไรตรงไหนหรือเปล่าซึ่งนะครับผมก็มีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันใช่จุดพิรุธหรือจุดสังเกตตรงนี้หรือเปล่าถ้ามันใช่พิรุธหรือจุดสังเกตตรงนี้ก็คือคำว่าปวดกรามของคุณหมอธวัชชัยคือกรามหักหรือเปล่านะครับกรามหักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าคุณหมอได้โพสต์เอาไว้แบบนี้เดี๋ยวคงต้องรอคุณหมอธวัชชัยออกมานะครับ ชี้แจงหรือออกมาให้ข้อมูลอะไรตรงนี้เพิ่มเติมแต่อันนี้ผมเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับในมุมมองของประชาชนไว้ก่อนจากภาพนี้นะครับว่าถ้าเป็นภาพเอ็กซเรย์ของน้องจริงแล้วภาพนี้มันมีการกรามหักหรือเปล่านะครับกรามหักหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูภาพนี้แล้วเป็นจุดสังเกตตรงนี้ก่อนครับไปดูข้อมูลตรงนี้ครับเนี่ยครับข้อมูลตรงนี้ครับ
จากภาพนะครับที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์นะครับแล้วก็ลองดูจุดสังเกตตรงวงกลมสีแดงนะครับเหมือนกับว่ากรามหักหรือเปล่าอันนี้นะครับผมผมลองสังเกตในรูปดูนะครับว่าความแตกต่างของภาพนี้นะครับด้านขวาคือด้านหนึ่งเนี่ยด้านที่ไม่ได้วงกลมสีแดงเนี่ยก็ปกติแต่อีกด้านหนึ่งเหมือนกับมีการแตกหักหรือเปล่ามีการหักหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสงสัยอย่างมากนะครับจากภาพที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์แต่ก็ต้องรอคำตอบอีกทีนะครับว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ผมดูในฐานะความผิดสังเกตของรูปอันนี้ก็เลยเอาออกมาให้ทุกคนได้ชมกันว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับจากรูปตรงนี้ครับผมจับข้อสังเกตได้ว่าตรงนี้ครับจุดนี้เหมือนกับมีรอยแตกหักหรือเปล่า และเนี่ยครับก็คือรูปของโครงสร้างของ ใบหน้าหรือของกระดูกทั้งหมดโครงสร้างของกระดูกเนี่ยครับที่เขาเรียกว่ามอนเดียมั้งฮะแบ่งเป็นส่วนต่างๆก็คือแบบนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจศัพท์ของการแพทย์สักเท่าไหร่แต่ก็คืออย่างจุดที่วงสีแดงอะนะฮะที่วงสีแดงไว้เนี่ยก็คือเป็นจุดเดียวกับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ซึ่งตั้งข้อสังเกตได้ว่าเอ๊ะมันเกิดการหักหรือเปล่าอันนี้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้เฉยๆนะครับลองดูนะครับว่ามันใช่หรือเปล่ารอคำตอบจากคุณหมออีกทีหนึ่งนะครับ
นี่แหละครับคือข้อมูลที่ผมบอกว่าเป็นข้อมูลจุดตรงที่ผมวงให้เป็นสีแดงๆนะตรงนั้นนะมันเป็นรอยเหมือนกับมีการแตกหรือหักหรือเปล่า แล้วก็จากข้อมูลของรูปภาพนะครับที่บอกนะครับเรื่องของโครงสร้างของใบหน้าของกระดูก ซึ่งเป็นศัพท์ทางวิชาการเนี่ยแต่สรุปออกมาได้ว่ามันมีการหักหรือเปล่านะครับจากรูปที่วงไว้เป็นจุดสีแดง อันนี้ก็ต้องให้พวกเราทุกคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการกรามหักจริงกรามหักจริง ข้อมูลนี้อยู่ในสำนวนหรือเปล่า อยู่ในสำนวนหรือเปล่า อันนี้เราต้องสงสัย แล้วถ้าเกิดกรามหัก เกิดจากอะไร ทำไมกรามถึงหัก แล้วมีการตรวจพิสูจน์แล้วเนี่ยมีข้อมูลตรงนี้อยู่ในสำนวนหรือเปล่า มีข้อพิรุธอะไรอยู่สำนวน ถ้าไม่ได้อยู่นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือถ้าน้องกรามหักจริงนะครับ หรือถ้าน้องกรามหักจริง เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องถึงกรามหัก อันนี้เราต้องมารอดูนะครับว่า คุณหมอธวัชชัยจะโพสต์อะไรออกมาหรือเปล่า แต่จากที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์เนี่ยในฐานะที่ผมเนี่ย ติดตามคดีของน้องและหลายคนติดตามคดีของน้องเนี่ยจากข้อสังเกตและจากข้อที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย มันน่าจะมีอะไรผิดสังเกต ไม่แน่ใจนะครับว่าภาพเอ็กซเรย์นี้เป็นภาพเอ็กซเรย์ของน้องหรือเปล่า ถ้าใช่ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่แตกหักของกรามหรือเปล่า ถ้าแตกหักของกรามน้องโดนอะไรทำไมถึงแตกหัก แล้วข้อมูลนี้อยู่ในสำนวนหรือเปล่า บอกแล้วไงครับว่าคดีนี้มีอะไรที่มันพิรุธมีอะไรที่มันมันแปลกๆเยอะมากมายนะครับ ยิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งยิ่งดูข้อมูลนะครับ หลักฐานเนี่ยยิ่งมีอะไรออกมาอีกเยอะแยะมากมาย ก็ต้องดูต่อไปครับว่าคุณหมอจะโพสต์อะไรอีก แต่ที่ผมเห็นเห็นเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลตามนี้นะครับ น้องเกิดอะไรขึ้นกับน้องทำไมน้องกรามหัก อันนี้ผมแค่สันนิษฐานนะว่าใช่หรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องมาดูข้อมูล ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมคิดเหมือนผมไหมลองมาเม้นคุยกันได้ครับผม